โรงเรียนบ้านขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศการดำเนินการงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านขอนแตกมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีตามขั้นตอนดังนี้ มีการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้หลักการระดมสมอง และเทคนิค SWOT Analysis ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา นำผลการประเมินการจัดกิจกรรมตามโครงการในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา ตลอดจนข้อเสนอแนะของสมศ. นำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการของสถานศึกษา มาใช้เป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาแผนปฏิบัติการ ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายระดับต่างๆ สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตลอดจนร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีคุณธรรมนำความรู้ และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีมติเห็นชอบ มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานตามโครงการ กิจกรรมจัดสรรงบประมาณตามโครงสร้าง 4 งาน ดังนี้ 1. งานบริหารวิชาการคิดเป็นร้อยละ 65 2. งานบริหารงบประมาณคิดเป็นร้อยละ 2 3. งานบริหารบุคคลคิดเป็นร้อยละ 10 4. งานบริหารทั่วไปคิดเป็นร้อยละ 23 โรงเรียนบ้านขอนแตกมีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี ใช้จ่ายงบประมาณตามแผนงาน โครงการที่กำหนด ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า ตามความสำคัญและจำเป็น เพื่อให้มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ตามขั้นตอนดังนี้ การขออนุมัติโครงการ การขออนุมัติงบประมาณโครงการ การดำเนินงานตามโครงการ และรายงานสรุปผลโครงการ ผลงานที่เกิดจากการดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 มีดังนี้ 1. กิจกรรมทัศนศึกษาระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตามโครงการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้สู่ประเทศไทย 4.0 2. กิจกรรมอบรมคุณธรรมและจริยธรรมนักเรียน ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา ตามโครงการอบรมคุณธรรมและจริยธรรมนักเรียน 3. กิจกรรมการจัดทำเตาเผาขยะ ตามโครงการพัฒนาสภาพแวดล้อม พร้อมส่งเสริมบริการผู้เรียน 4. กิจกรรมวันมหาธีรราชเจ้า กิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือสำรอง กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือสามัญและลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ตามโครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 5. กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 6. กิจกรรมปฐมนิเทศและประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ตามโครงการปฐมนิเทศนักเรียนและประชุมผู้ปกครอง 7. กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันวิสาขบูชา กิจกรรมวันไหว้ครู ตามโครงการวันสำคัญและสัมพันธ์ชุมชน 8. ศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาครูสู่มืออาชีพ 9. กิจกรรมการจัดทำซา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ตามโครงการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการศึกษา 10. กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และกิจกรรมแนะแนวการศึกษา ตามโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและบริการแนะแนว 11. กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน ตามโครงการพัฒนาสภาวะผู้นำและส่งเสริมประชาธิปไตย เป็นต้น จากการรายงานการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ข้างต้นนั้น การดำเนินการทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้รับการสนับสนุน การให้ความรู้ คำแนะนำจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านขอนแตก ที่สำคัญ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศการดำเนินการงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ทุกท่าน ที่ให้คำแนะนำอย่างดียิ่งไว้ ณ โอกาสนี้